จอเพดาน Android ขนาด 15.6 นิ้วตรงรุ่น Toyota Alphard 40 ครับ SPEC RAM 4 ROM 64 ครับ ครับนี่ก็คือจอเพดาน Android ขนาด 15.6 นิ้วตรงรุ่น Toyota Alphard40 ครับ SPEC RAM 4 ROM 64 ครับ สามารถ Touch Screen บนหน้าจอได้เลยครับ มาพร้อมกับระบบการพับแบบไฟฟ้าครับ มีมอเตอร์มาถึง 2 ตัวครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ มาพร้อมกับเฟรมกรอบจออย่างดีครับ ติดตั้งเข้ารูปบนหลังคาครับ เป็นเป๊กล็อกโรงงานตรงรุ่นครับ มันจะงดงามขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ